สวัสดีค่ะ แจมค่ะ วันนี้นะคะ แจมจะพามาเที่ยวร้านกาแฟสุดคูลนั่นก็คือร้านกาแฟพันธุ์ไทยนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเขามาบุกใจกลางเมือง เปิดใหม่ถึง สอง สาขาเลย นั่นก็คือสาขาช่องนนทรีแล้วก็สาขาศาลาแดงค่ะหูแล้วก็เดินทางมาสะดวกมากๆเลยนะทุกคนอยู่ติดกับ บี ที เอส เลยอะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนดีกว่าค่ะ ตามมาเลย อู้ประตูอัตโนมัติด้วย โอ้ยความจึ้งของร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะคะ นั่นก็คือสไตล์ที่เข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆทุกคน แค่เดินเข้ามาในร้านนะคะ ก็เห็นบรรยากาศการตกแต่งที่ใช้โทนสีน้ำตาลเข้ม รวมไปถึงโลโก้น้องช้างอันเป็นเอกลักษณ์ด้วยอะและที่สำคัญนะคะ เมนูของเขาเนี่ยอร่อยทุกเมนูแน่นอน มาทางนี้เลย สวัสดีค่ะ
ค่ะกาแฟพันธุ์ไทยยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ย สัมผัสได้ถึงความจริงใจอะทุกคน เป็นบาริสต้านี่ก็เท่ดีเหมือนกันนะคะ อยากลองเป็นมั่งอะอ่ะ งั้นเอางี้เลย ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะว่าเป็นบาริสต้าต้องทำยังไง ไปชมกันเลยค่ะ หุยตื่นเต้นมากเลยอะได้เดินมาแบบ station ทำกาแฟจะได้เป็นบาริสต้าแล้ว สวัสดีนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบาริสต้ากวางค่ะ
บาริสต้ากวาง
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้อยากจะลองเป็นบาริสต้าสักหนึ่งกลุ่มเอาแบบเบาๆพอ
ได้เลยค่ะ
ขอถามก่อนเลยละกันน้องกวางว่าเป็นบาริสต้าหนึ่งวันเนี่ยต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ถ้าในหนึ่งวันใช่ไหมคะหนึ่งวันนี้ก็ต้องแบบว่าตรวจเช็คเครื่องกาแฟค่ะสำคัญเลยแล้วก็ตรวจเช็คความสะอาดภายในร้าน
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตรวจเช็คคุณภาพสินค้าต่างๆให้ได้มาตรฐาน
อ๋อพูดถึงเมนูดีกว่าพอลูกค้าเข้ามาแล้วเขาอยากสั่งเมนูอะไรเราก็จะต้องมีการแนะนำเขาไปเนอะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะถ้ามาที่ร้านพันธุ์ไทยนะคะก็จะมีเป็น signature ของร้านค่ะมีห้าเมนูมีกาแฟพันธุ์ไทยค่ะตัวนี้จะเข้มข้นหวานมันค่ะแล้วก็อ่าจะมี
มีอะไรบ้างคะ อ๋อ
green tea เอสเปรสโซ่ค่ะ อ่า Lover Tea ค่ะ
ค่ะ
สามสหายค่ะแล้วก็สามทหารเสือค่ะ
เอ๊ะแต่เห็นช่วงนี้มีเมนูใหม่ด้วย มีเมนูอะไรแนะนำคะอันใหม่
ใช่ค่ะ เป็นเมนูพร้าวพราวค่ะตัวนี้จะใช้เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวค่ะ
อืม หอมอร่อยเข้ม ชอบอะค่ะ ก็ถ้าใครนะคะอยากมาชิมกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยก็สามารถมาใจกลางเมืองได้ด้วยนะที่สาขาช่องนนทรีหรือว่าสาขาศาลาแดง หรือว่าจะเป็นสาขาอื่นๆทั่วประเทศก็ได้ค่ะ มีบาริสต้าชงจริงใจ อร่อยสูตรเป๊ะแบบนี้ให้ทาน ที่สำคัญนะคะฝากช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะที่ พี ที จี Group Official ค่ะ อย่าลืมไปกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะชิมพร้าวพราวที่เป็นกาแฟใส่น้ำตาลดอกมะพร้าว ก็มาชิมได้แล้วค่ะที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยทุกสาขาเลย